เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งไหมสำหรับใครที่อยู่ในสถานะรอคนคุยเก่าแฟนเก่าคนที่เงียบหายไปนะคะ คนที่อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบประมาณนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณที่คุณสงสัยนะคะ ว่าเงียบหายกันไปขนาดนี้เลิกกันไปนานขนาดนี้นะหรือเพิ่งเลิกกับแฟนก็ดีค่ะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าแม่นมากๆแต่เตือนไว้ก่อนนะทำใจสบายๆและเตรียมใจให้ดีก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ ก่อนที่จะฟังคำทำนาย ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ ดูแล้วเราจะมีดวงร่วมกันนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ดูให้จบนะ so ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วนะคะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู Pick A Card กันในหัวข้อที่ว่า แฟนเก่าคนคุยเก่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งไหมมาเช็คกันแบบจุกๆเลยนะคะ หัวข้อนี้นะคะก็เป็นหัวข้อที่มีคนคอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้ทำคลิปหัวข้อนี้มากๆนะคะ ซึ่งก็ได้จัดทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากควีนทำหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้นะคะแต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และวันนี้เป็น X Edition นะคะ แฟนเก่า Edition นะจ๊ะ เราก็จะมาดูกันค่ะ มีภาพให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 ภาพด้วยกันนะคะ โดยในภาพแรกจะเป็นภาพคู่รักภาพนี้เลยนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 ค่ะ ถัดมานะคะคือภาพที่ 2 ภาพนี้ค่ะ และภาพสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
8 a.m. I couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head. 'Cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out of my home. It's daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get
Days up staying in the same bed. I need a kickstart just to change this. I don't wanna waste a minute on the basics, but it's keeping me feeling so amazing. So I go and stretch, brush my hair, always looking like a mess. Oh, and maybe I could go and do the rest. Give it a little more faith, I'll be set. And I hope that you won't miss it. 'Cause it's daylight now and it's stuck in my bed. Day and night, never feeling my best. I know, oh well. But this time will not be the same.
It's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head. 'Cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out of my home. It's daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get up. Da-da-da-da.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งไหมนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะเงียบหายไปนะคะ หายตายจากกันไปนานมากนะคะ คนคุยกับแฟนเก่าอะไรเก่าๆนะคะ your ex ได้หมดเลยนะคะ ใครก็ตามที่คุณกำลังสงสัยอยู่คนที่เงียบหายไป คนที่คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะควีนรู้สึกถึง พลังงานของคนที่กำลังรออยู่ แน่นอนว่าคุณรอคุณเลยดูคลิปนี้อยู่นะคะ คุณคิดถึงเขานะ แล้วก็มีภาพความทรงจำเก่าๆที่แวะเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับ แพทย์ ทหารนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเซลล์นะคะ ขายประกันคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้เซลล์ขายรถนะคะ คือสิ่งที่คุณสัมผัสได้เภสัช หรือทันตแพทย์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆด้วยเช่นกันค่ะ และควีนก็รู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะ อยู่ภาค กลางหรือภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะอะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ มาหาควีนได้เสมอค่ะ The first one นะคะก็คือ Temperance นะคะ Five of Coins แล้วก็ The Death ค่ะ จาก energy ตรงนี้นะคะคุณรู้สึกว่าถ้าตามดวงจริงๆ ของดวงคุณและเขาอะค่ะ มันจบโคจรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ circle ตรงนั้นเนี่ยมัน end มันจบไปแล้วนั่นหมายความว่ามันไม่ได้มีดวงต่อกันแล้วถ้าพูดตามดวงจริงๆ อันนี้อาจจะจึกนิดนึงอยู่นะอย่าเพิ่งปิดคลิป แต่ คืออย่างนี้ควีนก็เข้าใจแล้วว่าคุณก็อาจจะยังรอเขาอยู่แต่ที่เนี้ยมันเหมือนแบบถ้าคุณอยากจะสร้าง circle ใหม่กับเขาก็ได้ แต่ที่เนี้ยมันจะไม่เกี่ยวกับดวงแล้ว มันจะเป็นการกระทำที่เกิดจากกรรมที่เราสร้างเองนะคะ ถ้าคุณรอเขากลับมาเขาคงไม่กลับ เพราะว่ามันจบลงไปแล้วจริง ๆ และเขาก็เดินก้าวไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณยัง move on จากเขาไม่ได้จริง ๆ และยังติดอยู่ใน loop ตรงนี้ สิ่งที่คุณทำได้นะคะ คือคุณอาจจะต้องเริ่มต้น สร้าง circle ใหม่กับเขา สร้าง karmic ใหม่กับเขานะคะ karmic ในที่นี้คืออาจจะเป็น good karmic or bad karmic ได้นึกออกปะคือควีนไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คุณและเขาก่อนหน้านี้มันจบลงมายังไง แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าควีนเห็นว่าคุณคิดถึงเขามากๆ และคุณก็อดทนรอเขาให้เขากลับเข้ามาในชีวิต แต่ขณะที่คนที่คุณรออยู่อะค่ะ ถามว่าคิดถึงคุณไหมมีคิดถึงมีนึกถึงอยู่ แต่เขารู้สึกว่ามันจบลงไปแล้ว และเขาเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณเองก็ควรที่จะเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ เลือกที่จะไปมีชีวิตในแบบของคุณเอง แต่อย่างที่ควีนบอกไปอะตามดวงมันจบลงแล้วก็จริง แต่ถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณมีความหวังกับตัวเอง และคุณอยากจะพยายามให้สุดสุดแบบสุดเลย รู้สึกว่าฉันต้องทุ่มเท ก็ได้ ก็ลองดูก็ได้แต่พิจารณาใจตัวเองว่าไหวหรือเปล่า โอเคไหม กับท่าทีเย็นชาของเขา กับความรู้สึกที่เราต้องแบกรับทั้งความ toxic หรือความเหนื่อยหรือการรอคอย อดทนได้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เรา deserve จริงๆหรอ แต่ถ้าว่าคุณใคร่ครวญทุกประการแล้วค้นพบว่า เออ แต่คนนี้มันแบบใช่จริงๆสำหรับฉันไง แต่ตามดวงมันจบลงแล้วนะ มันต้องเป็นคุณที่เป็นฝ่าย take action นะคะนะไม่ใช่เขาที่เป็นฝ่าย take action เพราะโคจรของคุณและเขามันได้ end แปลว่ามันได้จบเรียบร้อยแล้ว และถ้าว่าคุณเลือกที่จะสร้างโคจรใหม่กับเขา คุณต้องเป็นฝ่าย take action เอง แล้วถึงตอนนั้นนะคะ เราก็ค่อยมาเปิดไพ่กันใหม่นะคะ ว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขาคิดยังไง หรือแนวโน้มเป็นยังไง เพราะว่าคุณได้ทำการ take action แล้ว แต่ถ้าคุณเอาแต่รอ มันจบแล้วมันไม่มีทางกลับมา แต่ถ้าคุณอยากได้เขากลับมา คุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเอง นั่นคือสิ่งที่ควีนให้ advice ได้สำหรับคนที่รอคนเก่า และอยากได้คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตจริง ๆ นะคะ ถึงดวงจะจบลงไปแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตก็จริง แต่สุดท้ายมนุษย์เองก็ลิขิตชีวิตของตัวเองได้ด้วยเช่นกันด้วยการกระทำนะคะ ถึงดวงจะบอกว่าจบ แต่ถ้าใจคุณรู้สึกว่าฉันอยากจะกลับมา คุณต้องเป็นฝ่าย take action นะครับผมนะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเคลียร์มากขึ้นสำหรับ energy ตรงนี้ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือ general reading เพราะฉะนั้น don't take it too seriously เลยค่ะ และถ้าหากว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาจริงๆไหมดวงคุณและเขายังไปต่อได้หรือเปล่านะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ จะจัดให้กับทุกๆคนเพื่อนๆที่น่ารักของควีน I love you all นะคะ
May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งไหมนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะเงียบหายไปนะคะ หายตายจากกันไปนานมากนะคะ คนคุยกับแฟนเก่าอะไรเก่าๆนะคะ your ex ได้หมดเลยนะคะ ใครก็ตามที่คุณกำลังสงสัยอยู่คนที่เงียบหายไป คนที่คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คุณรู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะยังมีการวนเวียนกันอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะคะ มีการส่องกันไปส่องกันมาหรือกดไลค์กันไปมาบ้าง ประปรายนะคะ มีการเห็นกันบนโซเชียลมีเดียพูดง่ายๆล่ะค่ะ ไม่ได้มีการบล็อกกันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ได้บล็อกกัน แต่เหมือนมันรอกันละกันนะคะ แต่ว่าก็ดู joy กับชีวิต หมายถึงคุณเองก็ดู happy กับชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ และจาก energy ตรงนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าบางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่า คนที่อยู่ไกลกันถ้าคุณรู้สึกถึงฝรั่งเด่นมากตรงนี้คือเป็น energy ของชาว Western ค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่ง คุณ เดทอยู่กับชาว Western หรือไม่นั้นนะคะ สามารถแชร์ให้ควีนฟังได้นะคะหรือเขาจะเป็น American born Chinese American born Korean American born Japanese ได้หมดเลยนะคะ หรือแบบอยู่ยุโรปแต่เป็นชาวแบบ Chinese something like this นะคะ so เรามา take a look กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ มาหาควีนได้เสมอค่ะ
สำหรับ energy ที่ได้รับนะคะไพ่ใบแรกเลยค่ะ คือ Nine of Chalices นะคะ Nine of Wands แล้วก็ Six of Swords นะคะ ควีนรู้สึกว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตไหมมีโอกาสที่เขาจะวนกลับเข้ามาแล้วก็หายไปอีกนะคะนี่บอกไว้ก่อนนะ มันจะเหมือนกับไปเอาเข้าจริงๆนะควีนบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้เขาพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ภาวะที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะได้คุยกับคุณหรือไม่ได้คุยกับคุณก็ตามนะคะ เหมือนเขาก็ยัง happy กับชีวิตของเขาอยู่ ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงคุณและมีความรู้สึกว่าอยากติดต่อ อยากกลับมาพูดคุยแต่เหมือนเขามีอีโก้นะคะ เหมือนเขามีความกลัวหรือมีความกังวลบางอย่าง มันก็เลยทำให้ได้แค่ส่องกันไปส่องกันมา แล้วก็พิมพ์แชททิ้งไว้นะคะ แต่ไม่กดส่งหรือพิมพ์แล้วลบ มันจะเป็น moment ประมาณนี้มากกว่านะคะนะแต่ในที่สุดนะคะคือรู้สึกว่าถ้าว่าเขาทนไม่ได้จริง ๆนะคะ เขาก็จะ ทักมาหาคุณหรือเขาก็จะติดต่อมาหาคุณแต่เขาต้อง overcome ความคิดมากและความกังวลของเขาให้ได้ก่อน แต่เขาจริงๆนะตอนนี้อย่างที่บอกค่ะเขา joy กับชีวิตของเขาเขามีความสุขกับชีวิตของเขาที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกลับมาซีเรียสกัน หรือว่ากลับมาแบบสานสัมพันธ์กันอย่างจริง ๆ จังๆ แค่เฝ้าดูกันและกันแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขา complete แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วเขาก็โอเคกับชีวิตของเขาที่มีอยู่ในตอนนี้จริงๆอะไรเงี้ยมี moment ของความคิดถึงบ้าง มี moment ของความอยากรู้อยากเห็นอยากเผือกชีวิตคุณบ้าง แต่ก็มันยังไม่ได้แบบมากพอที่จะบีบให้เขาติดต่อมาเอง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะลองทักไปหาเขาดูก็ได้ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันจะเป็นการพูดคุยกัน แล้วมันก็จะห่างกันไปอีกนะคะ มามาหายหายเป็น loop อยู่ประมาณเนี้ยค่ะโอ้เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็โอเคกับตรงนี้ที่เป็นไงนึกออกไหมแต่ถามว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตไหมกลับควีนเห็นว่าเขาจะกลับ กลับแล้วก็หายไปอีกนะคะนะตัดยังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ มันเหมือนเขายังมีความภาวะพะวง แล้วก็มีความเสียดายเราอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เหมือนเขาเองก็ ยังคิดถึงเราใช้คำนี้ดีกว่าบางทีเข้ามาส่องความรู้สึกเดิมๆมันก็เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็แค่เหมือนแบบมามาหายหายหรือลบๆพิมพ์ลบๆหรือทำได้เต็มที่อาจจะ reply story แต่ไม่กล้าที่จะแบบทักมาจริงๆจังๆ เอาเป็นว่ากลับแต่ยังไม่ได้ในภาวะที่จริงจังในแบบที่คุณต้องการนะคะ แต่อย่างน้อยก็กลับสำหรับคนที่รอคำตอบนี้อยู่นะครับผม เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเคลียร์มากขึ้นสำหรับ energy ตรงนี้ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือ job reading เพราะฉะนั้น don't take it too seriously เลยค่ะ และถ้าหากว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาจริงๆไหมดวงคุณและเขายังไปต่อได้หรือเปล่านะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ จะจัดให้กับทุกๆคนเพื่อนๆที่น่ารักของควีน I love you all นะคะ
May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งไหมนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะเงียบหายไปนะคะ หายตายจากกันไปนานมากนะคะ คนคุยกับแฟนเก่าอะไรเก่าๆนะคะ your ex ได้หมดเลยนะคะ ใครก็ตามที่คุณกำลังสงสัยอยู่คนที่เงียบหายไป คนที่คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะควีนรู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆเลยค่ะว่า บางคนอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่ามีเพื่อนแนะนำนะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆของคุณพูดถึงเขาให้คุณฟัง หรือถามเกี่ยวกับเขากับคุณ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย uncomfortable ในการที่จะพูดออกไปอะไรเงี้ยเหมือนคุณอยากจะเก็บเรื่องนี้ให้เป็น private นะคะ อาจจะพูดไปหมายถึงว่าอาจจะเข้ามาเป็นฝั่งเขาก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้เจอภาวะที่มีคนถามว่าเออคุณกับเขากลับมาคุยกันยังหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นฝั่งเขานะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกถึงภาวะประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ นะถ้าถามว่า ควีนรู้สึกอะไรได้อีกบ้างควีนก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันเพิ่งจะห่างกันไปเองนะ มันเพิ่งจะเลิกกันหรือมันเพิ่งจะห่างกันไปนะคะ เพิ่งจะไม่ได้คุยกันในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้อะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ มาหาควีนได้เสมอค่ะ
The first one เลยนะคะก็คือ Five of Coins นะคะ Three of Cups แล้วก็ Nine of Swords ค่ะ ควีนรู้สึกว่า มันยังก้ำกึ่งวะมันไม่ได้เป็นความฟันธงว่ากลับแน่ๆทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะควีนรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันแต่ว่าต้องเป็นเพื่อนหรือเพื่อนช่วยเพื่อนแนะนำหรือกลับมาคุยกันแล้วอยู่ในภาวะของ เพื่อน นะคะยังไม่ใช่ในสถานะที่เป็นคนรักกันในการกลับมาค่ะ มันจะเป็นการกลับมาที่ คุณและเขาจะไปบังเอิญเจอกันในงานเลี้ยงงานปาร์ตี้เพื่อนงานร่วมรุ่นงาน reunion อะไรต่างๆอะไรเงี้ย หรือเพื่อนแบบนักชักนำพาให้คุณและเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้คุณและเขากระอักกระอ่วนและประหม่าทำตัวไม่ถูกโดยเฉพาะเขานะคะเขารู้สึกว่า มันมีชนักติดหลังแปลว่าก่อนที่จะห่างกันไปหรือก่อนที่จะเลิกกันไปเนี่ยมีเรื่องที่เขาทำบางอย่างที่มันผิดต่อคุณมากๆหรือมันทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆหรือเสียใจมากๆหรือคิดมากมากๆและเขาไม่กล้าสู้หน้าคุณเอาจริงใจเขาอ่ะมันก็คิดถึงคุณแล้วมันก็อยากจะคุยกับคุณแต่มันมีชนักติดหลังนะคะ มันเหมือนกับว่า มองหน้าแล้วมองไม่ติดอะแล้วมันมีความอับอายเกิดขึ้นอยู่ในใจอะไรเงี้ยความรู้สึกผิดความรู้สึกอายควีนว่ามันเป็นความรู้สึกอายมากกว่าความรู้สึกผิดมันอายที่จะคุยกับคุณอะรู้สึกไม่กล้าสู้หน้าทำตัวไม่ถูกต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่า โอกาสกลับมาของคนที่เลือกกองเนี้ยควีนให้ประมาณ 40% นะคะ แต่ถ้าจะกลับอย่างที่ควีนบอกไปมันจะเป็น scenario ในรูปแบบที่ควีนพูดไปเมื่อกี้นะคะ แม้กระทั่งการเจอหน้ากันหรือว่าการคุยกันการเห็นกันบนโซเชียลมีเดียมันยังทำให้เขากระอักกระอ่วนหรือประหม่าเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณไปควีนไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปแต่ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณอะมันทำให้เขาชักหน้าไม่ถึงหลังมันทำให้เขามีชนักติดหลังมันทำให้เขารู้สึกอับอายแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าคุณเลยนะคะแม้กระทั่งจะพูดถึงคุณในเพื่อนของเขาฟังเขายังไม่กล้าที่จะพูดมันเพราะความรู้สึก มันท่วมท้นอยู่ในใจเป็นความรู้สึกผิดความรู้สึกอายความรู้สึก ไม่กล้าสู้หน้ามันเป็นความรู้สึกนี้คุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะนะก็คงจะมองว่า 40% ที่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะนะ ยกเว้นแต่เขาอาจจะรู้สึก ดีขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เขากล้าที่จะกลับมาในชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะก็ต้องรอลุ้นกันไปนะคะในที่สุดแล้วเราก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองไว้เยอะๆนะครับแบบที่ต้องการค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะจะจัดให้กับทุกๆคนเพื่อนๆที่น่ารักของควีน I love you all นะคะ
May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ.